ที่เขาบอกกันว่าเวลาเนี่ยจะเยียวยาทุกสิ่งเนี่ยมันจริงหรือเปล่า จริงที่ว่าเวลาเนี่ยจะเยียวยาทุกสิ่งนะครับผมคิดว่าเวลาก็คือเดินไปเรื่อยๆของมันมันไม่ได้เยียวยาอะไรหรอกแต่ที่มันเยียวยาจริงๆก็คือประสบการณ์ที่เราพบเจอนะครับยิ่งเวลาผ่านไปนานมากแค่ไหนจากความรู้สึกที่แย่ความรู้สึกที่เศร้านะครับเราก็จะไปเจอกับสิ่งใหม่ๆมากขึ้นเท่านั้นแล้วพอเราไปเจอสิ่งที่มันใหม่มากขึ้นเท่านั้นนะครับไอประสบการณ์ดีๆตรงนั้นอ่ะมันจะเข้ามาแทนที่ในความทรงจำความรู้สึกแย่ของเราในอดีตทำให้เรารู้สึกดีขึ้นรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นรู้สึกแฮปปี้กับชีวิตมากขึ้นนะครับเวลาไม่ได้ทำให้เราลืมเวลาไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นอะไรเลยนะครับแต่ประสบการณ์ที่มันเข้ามาเรื่อยๆในชีวิตค่อยๆเข้ามาค่อยๆเข้ามาจนมันรวบรวมกลายเป็นความทรงจำดีๆนะครับแล้วก็เข้ามาแทนที่ไอ้ความรู้สึกอันนั้นอ่ะมันคือสิ่งที่มันเยียวยาเราจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเศร้าเวลาอะไรออกไปทำสิ่งที่คู่ควรครับออกไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ออกไปให้ข้อคิดอะไรกับผู้คนก็ได้ออกไปทำอะไรให้มันมีประโยชน์นะครับให้เวลาของเราณตรงนั้นนะครับมีคุณค่ามากกว่าเวลาที่เราเสียไปในอดีตที่เรารู้สึกเศร้าตอนนั้นนะครับแล้วเวลาที่มีคุณค่าที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนะครับในอนาคตมันจะกลับมาทำให้เราเห็นว่าเออณเวลานั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกที่ดีมากเลยและเราก็รู้สึกดีขึ้นด้วยเพราะว่าเราได้ทำอะไรให้กับสังคมขอให้ทุกคนโชคดีครับ See you แล้วเจอกัน